เอาอีกแล้วมาอีกแล้วแซลมอนนี่มันมาอีกแล้ว มื้อนี้มาแบบสไตล์นี้พี่น้องหอมห่วยๆปัวๆไอ้พี่น้องน้ำจิ้ม เดี๋ยวสิหาว่าโม่ คุยคำยังไงพี่น้องมา สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องมัสสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้พามากินยำแซลมอนจ้ะพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้วแซลมอนนี่มันมาอีกแล้ว มื้อนี้มาแบบสไตล์นี้พี่น้องตอนยาวๆแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนเจ้าจ้า มาจ้ะน้ำจิ้มกะอ้วยตายขึ้นอีกแล้วพี่น้องเผ็ดแถมกุ้งสดมานำจ้ะแล้วก็ปูอัด พี่น้องแซ่บแห้ง ปูอัดก็ได้หอมห่วยๆ ปัวๆไอ้พี่น้องน้ำจิ้ม เดี๋ยวสิหาว่าโม่ อืม อืม ครึ่งกิโลกว่าๆจ้ะพี่น้อง แซลมอน อืมนี่จ้ะ ก่อน อืมอืมมามาคุยคำยังไงพี่น้องมา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่อง YouTube ไปเวิร์นนั่นไม่ได้จ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งช่องทาง แฟนเพจ Wern Woei แฟมิลี่น้ำเนจ้า Facebook เด้อพี่น้องเด้อ อืมจ่ออลังการ อืม พี่น้องน้ำจิ้ม หวาย กุ้งก็แซ่บแห้งพี่น้อง ใส่มาหน่อยนึง ขึ้นอยาก อืม ขอบคุณพ่อพี่น้อง ที่เป็นห่วงเลยจ้ะเด้อบัดยำสามคำก็อื่นรสอื่นได้ก็อื่นรสจ้ะพี่น้องจ้ามันค่อยแซ่บ บ่ต้องห่วงจ้ะพี่น้อง คันเห็นมันเป็นอึกอักอักนะฟ้าวโทรเลยพี่น้องเอิ้นรถโรงพยาบาลหนึ่งเก้าหนึ่ง <laughs> เว้าไปอยู่นี่ก็ อืม เว้าเอาม่วนซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซีเรียสไปทำไมชีวิต อืมบอกว่าพูดภาษากลางหน่อยค่ะ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องว่าซั่น ขอบคุณกำลังใจด้วยเด้อ เพิ่นก็อุตส่าห์เบิ่งซอยนะจ๊ะเนาะเพิ่นฟังบ่รู้เรื่องเลยเพิ่นก็เบิ่ง ขอบคุณจ้ะ อืมพี่น้อง แซ่บบ่มื้อเจ้าว่า อืม อืมอย่าดีดกัน ตัว เบื่อบ่กินแซลมอนเป็นบ่เบื่อเด้อพี่น้องเด้ออีหลีค่ะมื้อเจ้าบ่เบื่อมันกินซุมื้อก็ได้ <laughs> อืม คักขนาดคักขนาดมื้อเจ้าคักขนาด อืม สิบ่งามเดี๋ยวออกไป กุ้งมันเหลือพี่น้องกุ้ง ก็มันจะใส่มันใส่มาสี่โตค่ะ อืม มันเป็นคนหนองบัวลำพูจ้ะพี่น้องจ้า คนหนองบัวลำพูอำเภอเมืองค่ะพี่น้องหลายคนมันเขามาใหม่เพิ่นบ่รู้จักนะจ๊ะเนาะ คนหนองบัวลำพูจ้ะ มาแต่งงานอยู่มาเลเซียประมาณ แปดเก้าปีแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้สถาบันเมือง ยันไม่ได้บอก สถานการณ์บ้านเมืองมาเลเซียเป็นยังไง ไปห้างแล้วพี่น้อง ห้างสรรพสินค้าก็ได้ลงซื้อจ้ะเขาก็มีบาร์โค้ดให้สแกน เบอร์โทรศัพท์อีหยังเข้าไปจ้ะพี่น้อง อืม สำหรับคนไม่มีแบบอ่าโทรศัพท์เข้าไปเขาก็จดรายชื่อเขียนเบอร์โทรไว้จ้ะพี่น้อง ยามแบบว่าผู้ใดติดเชื้อในวันที่เท่านี้เท่านั้นเขาสิได้ตรวจสอบง่ายๆว่าผู้ใดมาห้างนี่แน่เนาะจ้ะเนาะเขาสิได้นำโตถูกจ้ะพี่น้องนั่นล่ะ เหมือนไปห้างมื้อนำไปซื้อผัก บ่รู้พี่น้อง เกือบเป็นบ่ได้เข้าบ่ได้เอาโทรศัพท์ไป เห็นแม่ย่ากับหลานชายบ่พุ่นน่ะข้างหลัง อืม แซ่บบ่แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บ โพดโพอยู่น้ำยำ อืม เดี๋ยวพี่น้อง พ่อพี่น้องที่ซอยวันแซ่วันก็ขอบคุณหลายๆจ้ะเด้อ ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้สั่งมากกับแซลมอน เนื้อแน่นเด้อ พี่น้องกุ้งตัวนึง มันมาหลีอยู่เผื่อ เดือดกระลาดอยู่เนาะอี Wern อ๋อ เบิ่งลายปลาพี่น้อง เห็นบ่ ลายงามงาม แซ่บนัว อืม คักขนาด ลีลาเด็ดขาดอยู่เลย บางเทื่อก็คันเขียวเจ้าของกันจ้ะพี่น้อง มันก็คือการแสดงนั่นล่ะพี่น้องบ่เห็นติอันซุมเขาเจ้าแสดงหนัง นั่นล่ะก็คือกันนั่นล่ะสิมานั่งโซโลอยู่หมู่เจ้าก็ ปิดหนีเท่าละเนาะว่าบ่เนาะ ป๊าดพี่น้องมองตอนนี้หนาๆแบบอืมค่ะ อืม อืม สะใจ แซลมอนนี่ดีดีบ่คาวแหม อี เว้าจากใจเลย สิมีบางเทื่อซื้อมา ก็บ่แม่นคาวแรงจ้ะก็สิมีรสคาวอยู่แต่ว่าอันนี้โอ๊ยคักแน่บ่คาวเลย อืม หลายคนบอกว่า เอื้อยๆเจ้าคือบ่เอาไอ้แมวออกมาแหน่ เขาบ่กินจ้ะพี่น้องอีหลี แล้วบ่กินดังคือ เลาย้านตายจ้ะไอ้แมว บ่คือ Wern โซตาย อีแหล่โซตายจ้ะ Wern เลาก็เลยบ่ออกมาจ้ะ อิหยังที่มันเป็นเผ็ดสดเผ็ดเผ็ดส้มส้มอิหยัง เลาบ่เอาเลยจ้ะ อืมอิ่มเลยพี่น้องยังแผ่นหนึ่ง สิว่าบ่อิ่มอิ่มแล้วเนาะ อืม อืม ฝนก็ตก อืมแซ่บคัก เข้ากันคัก กินปานเครื่องบดอีกแล้วพี่น้องอะ ยามเฮ็ดเวียกว่านคนป่วย สิไปแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆ <laughs> ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้ออ่าคนที่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องกับฟังไปฟังมาเดี๋ยวก็รู้เรื่องด้วยจ้ะเด้ออันเบิ่งดูๆจ้ะเข้ามาเข้ามาชมบ่อยๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้เรื่องจ้ะเดี๋ยวก็ชินนะจ้ะเนาะ นี่ล่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ